ถ้าสมมุติเราจะวาดด้านหน้าเนี่ย ถ้ามันเป็นรูปที่มันเป็นลักษณะเป็นพวกมุมฉากเป็นรูปเรขาคณิตที่เราวาดได้ง่ายๆอย่างเงี้ยโอเคนะหรือเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมทั่วๆไปอ่ะถ้าสมมติเราจะวาดด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าคือด้านเนี้ย ทิศทางเหมือนเราอ่านหนังสือจากซ้ายไปขวาเงี้ยเห็นแผ่นอะไรเนี่ยเอาเราก็ หน้านั้นน่ะ แรงเงาไปซะ มันจะได้เด่นขึ้นมาปะทะตาเราถูกป่ะ อ่ะโอเค แล้วเวลาเราวาดรูปอ่ะเราเน้นจากเส้นข้างล่างก่อน ไอ้เน้นเส้นข้างล่างก็คือเส้น เส้นตรงเนี้ย เราดูเส้นข้างล่างเนี่ย เอาทีละเส้นอ่ะเส้นข้างล่างโอเคเส้นข้างล่างมาปั๊บโอเคแล้วมาก็เส้นด้านซ้ายออกเส้นซ้ายมาขึ้นไปอย่างนี้โอเค เหมือนลอกลาย แล้วก็ไปทางนี้ อ่ะโอเค เสร็จแล้วก็ ลงมาข้างล่างครับแล้วก็มามาทางนี้เหมือนตัว L อ่ะอ่ะโอเคก็จบ จบส่วนที่หนึ่ง นะ คือก็ดูทีละส่วน แบบนี้ แล้วก็จะมีข้างบนเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย เส้นเนี่ย กับเส้นเนี้ย ถ้ามองจากข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นเส้นเดียวกับเส้นนี้ ฉะนั้นตรงเส้นเนี้ยไม่ต้องเขียนหรอกมันก็คือแนวนี้แหละ ถูกไหมอ่ะ เอออันนี้จะเหมือนเลขหนึ่งอ่ะเหมือนเลขหนึ่งแต่เป็นเลขหนึ่งที่ ถ้าดูไม่ออกก็คือดูทีละเส้นแล้วก็วาดทีละเส้นตามเขาเลยเนี่ยพอถึงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวก็ลงมาพอลงมาปั๊บ มันจะอยู่แนวเดียวกับตรงเนี้ยไอ้นี่มันก็จบแหละ แบบนี้ โอเคนะ เอ่อถ้าครูจะแนะอย่างหนึ่งก็คือหนึ่งเนี่ยเอ่อเราดูด้านไหนแรงเงาไปด้านนั้นก่อนแหละ พอแรงเงาไปด้านนั้นอย่างอย่างน้อยเราเห็นอะไรอ่ะเออเฮ้ยเหมือนตัว L เว้ยเขียนคร่าวๆแบบนี้ไอ้นี่เหมือนเลขหนึ่งเว้ยอ่ะก็ต่อไปอย่างนี้ อย่างเงี้ย โอเค อันนี้ด้านหน้าถูกไหม ปัญหาของเรื่องนี้จริงๆคือคือด้านบนเอาด้านข้างก่อน ด้านข้าง ก็บอกแล้วแรงเงาหน้าที่เราเห็นน่ะ ทดไปเลยโอเค สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอน สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งอยู่สองอัน เนาะ อ่ะโอเคก็จะมี แนวนอนความสูงเท่าไอ้ตรงนี้แหละ เนี่ยแนวนอน โอเคแล้วก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวตั้งอันนี้ก็อย่างละครึ่ง เอ่อให้ดูงี้นะ อันนี้มันคือความสูงขั้นที่หนึ่งก็คือจะสูงเท่ากับไอ้ตัวเนี้ยเอาขึ้นไปให้พอดีกับนี้เอาแต่อันสูงขั้นที่สองเนี่ยขวามือเนี่ยมันจะสูงชั้นที่สองคือตรงเนี้ย อ่ะแล้วก็ขึ้นไปแบบนี้ โอเค ด้านหน้ากับด้านข้างเนี่ยปัญหาค่อนข้างน้อยแต่มันจะเป็นปัญหาคือด้านบน ด้านบนเนี่ย จะมีคนเขียนอยู่สองแบบนะ คือด้านบนคือแผ่นนี้แน่ๆ แผ่นนี้แน่ๆ แล้วก็แผ่นนี้แน่ๆ อ่ะ จะมีคนเขียนสองแบบ แบบที่หนึ่งคือ แบบนี้ แบบที่สองก็คือแบบนี้ เนี่ย คือด้านบนน่ะส่วนใหญ่ถ้าจะผิดคือผิดทิศทางการมอง นะ ต้องเน้นอย่างนี้นะ เส้นที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย เส้นที่อยู่ด้านหน้าคือเส้นนี้นะ เส้นของด้านบนที่มันอยู่ด้านหน้าเนี่ย ไอ้สองอันเนี้ยมันต้องอยู่ข้างล่าง ต้องเป็นรูปเนี้ย อ่ะ หนึ่งเนี่ยหาเส้นของด้านบนที่มันอยู่อยู่ด้านหน้าสุดน่ะ คือสองเส้นนี้ ฉะนั้นก็คือเราก็จะมองรูปเนี้ยเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนยาวๆ แล้วก็ความยาวเท่ากับเท่ากับเท่ากับไอ้เนี้ย โอเคก็ วาดไป นี้ โอเค แล้วก็อันนี้ก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนความยาวเท่ากับตรงเนี้ย เนี่ยแล้วก็อันนี้ก็ต่อไปเลยให้มันเป็น อย่างนี้ คือถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยไอ้ตัวเส้นเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันทุกอันเลยเนี่ย อย่างเส้นแนวเนี้ย เนี่ย มันจะแนวเดียวกัน อันนี้ก็นี่นี่ก็จะแนวเดียวกัน นี่ก็จะแนวเดียวกัน เนี่ย แล้วก็ด้านข้างเหมือนกันเนี่ยมันก็แนวจะแนวเดียวกัน โอเค อ่ะ แล้วลูกต่อไปเนี่ยก็คือจะวางวางเหมือนกันก็คือผ่านไปแบบนี้นี่ก็อีกอีกลูกหนึ่งใช่ไหมโอเค แล้วก็มาทางนี้มาถึงตรงนี้นี่ก็อีกลูกหนึ่งนี่ไงก็จะมีอยู่สามส่วนเลย
ขับดิ
โอเค ส่วนอันนี้เราก็มา
ไม่เขาเข้าใจเขาเห็นแบบเออมันก็ดีอะแต่ไม่ขี่นะ
ทางนี้ก็หนึ่งลูกแล้วก็มาอันนี้ก็อีกหนึ่งลูกด้วย
เวลา
เราจะใช้จุดเนี่ยเป็นตัว mark ของเรา ก็อันนี้หนึ่งลูก อันนี้อีกหนึ่งลูก แล้วนี้ก็เข้าหากันเลย
เก่งนะเก่งนะเก่งนะ
โอเคแล้ว นี่แล้วก็แบ่ง คร่าวๆ
เดี๋ยวไปหา
แบ่งคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้
เก่ง
โอเคไหมอ่ะ เสร็จแล้ว <coughs> เราจะขึ้นไป ทีละลูก ทีละส่วนเนี่ยไอ้บล็อกเนี่ยบล็อกเนี่ย
เชื่อไหมว่า
ของของเราดูพอออกแต่เขียนยัง
มันไม่ธรรมดา ควงเลย
มองไม่ชัด เห็นนะอ่ะทีนี้ทีละขั้นเนี่ย
ลอง ลองลองขี่นักเรียน
เริ่มต้นนี้ก่อนเนี่ยขึ้นไปลูกหนึ่งก็
รถอิโร
อ่า
ไก่สกาย ได้ไปว่าหนูว่าบึ้ง
อันนี้ก็เขียนเขียนฟรีสไตล์แล้วแต่พอให้ลงมาลงมาอย่างเงี้ย
ดูดูคะแนนด้วย
ขึ้นผนังก่อนอันนี้ก็ขึ้นผนังไปสองชั้นก่อน ขึ้นผนัง ขึ้นผนัง
แล้วต้องตี
แต่มันวาดยากเลย
อ่ะแล้วก็ขึ้นผนังไปอีกชั้นตรงข้างๆอ่ะให้ขึ้นมาตรงๆ
ไม่ใช่
ขึ้นผนังก่อน เอาผนังด้านที่เราเห็นชัดๆก่อนนะ อ่ะอันนี้อันนี้ก็ไม่มีอะไรบังก็ผนังขึ้นมาได้เลยปึ๊บ แล้วอันนี้ก็คือจบสองชั้นก็คือปิดฝาบนได้ทันทีปึ๊บอย่างนี้ โอเค แล้วก็ไอ้นี้ก็อีกสองลูกสองลูกก็คือขึ้นผนังด้านข้างที่เราเห็นก่อน แล้วก็อ้างอิงกับแนวเดิมนี่แหละ อันนี้ก็ขึ้นผนังไปสองชั้นแล้วก็ปิดฝาได้เลย ปึ๊บ ส่วนไอ้ตรงเนี้ย ขึ้นเป็นลูกเดียวผนังด้านที่เราเห็นแล้วก็ขึ้นผนังด้านที่เห็นก่อน เอาผนังที่เราเห็นก่อนผนังเรียบร้อยทีนี้เอมมิ่งก็หมดแล้วมันมีชั้นเดียวก็ปิดฝามันเลยปั๊บ แบบนี้ โอเค แล้วพอนี้อันนี้อันนี้สามชั้นถูกป่ะถ้าสามชั้นในชั้นที่หนึ่งมันไม่เห็นอยู่แล้วก็เอาผนังชั้นที่สองขึ้นมา เอาผนังชั้นที่สองเสร็จปุ๊บเอาผนังชั้นที่สามเอาด้านด้านที่เราเห็นก่อนนะโอเคพอครบสามชั้นเสร็จปุ๊บผนังด้านนี้ก็ต่อให้มันเป็นห้อง ครบสามชั้นก็ปิดฝาข้างบนก็ให้ เข้าใจเนาะ อ่ะ โอเคก็เริ่มต้นนะให้เรามีอันเนี้ยอาจจะต้องอาจจะไม่ไม่ถึงขั้นนี้ก็ได้แต่ขอให้มันมี มันมี มันแบบเอียง อ่ะประมาณประมาณเนี้ยแล้วก็ใช้ตรงเนี้ยเป็นตัวอ้างอิงความเอียงของเขา อ่ะโอเค อ่ะข้อห้าก็หน้าตาจะประมาณอย่างนี้ ถ้าใช้วิธีนี้ดูแต่ภาพด้านบนเสร็จปุ๊บมันจบเลยด้านข้างไม่ต้องดูก็ได้ โอเคนะ อืม อ่ะโอเค ให้เราดูตัวนี้เป็นหลัก
ได้
มองจากด้านบนอ่ะเหมือนเราสร้างบ้านอ่ะไอ้ตรงเนี้ยมองจากข้างบนอ่ะไอ้เนี้ยคือขอบของตัวบ้านเลย มันจะต้องมีรูปแบบเนี้ยทีนี้ก็เอาเอาทีละส่วนนะ ทีละทีละส่วนเลยไอ้ทางนี้ก่อนเลยเนี่ยเอาเนี้ย ก็เริ่มแต่บอกก่อนนะอันนี้คือทดนะ อันนี้หนึ่งลูก อันนี้เส้นเนี้ย นะเอาทีละเส้นเอาทีละลูกเลยเนี่ยแล้วก็ อันนี้อีก เดี๋ยวตรงไหนดี อ่ะอันนี้อีกหนึ่งลูกก็คือเส้นเนี้ย แล้วก็ อ่ะอันนี้คืออันนี้ แล้วก็ อันนี้คืออันนี้ นะ แล้วก็เส้นนี้นะ เส้นนี้ก็คืออันนี้ ทางไหนนี่ แล้วก็ลงมาหน่อยก็มา อันนี้นี่คือเส้นนี้แหละ โอเค แล้วก็มา มานี้ อันนี้ก็ลากเข้าหากันอันนี้ก็หนึ่ง สองแล้วก็สามจะประมาณเนี้ย โอเค แล้วเราดูเหมือนเล่นเกมที่เรามีมีสร้างตึกสร้างอะไรเนี่ยไอ้ตรงข้างล่างมันก็จะมีอย่างนี้ถูกปะ นะมันจะไฮไลท์แล้วก็จะมีรูปตึกรูปอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้เลยแล้วทีนี้ดูทีละลูก อันนี้หนึ่งชั้น หนึ่งชั้นดูจากข้างหน้าก่อนนะ หนึ่งชั้นก็ขึ้นไปอ่ะโอเค ขึ้นไปหนึ่งชั้น นี่ ไอ้ที่วาดเริ่มข้างหน้าก่อนเพราะว่าไอ้ลูกเนี้ยมันจะไม่มีใครบังมัน แล้วก็ลูกถัดมาทางนี้ก็อีกหนึ่งชั้นก็ขึ้นไป ก็วาดทีละลูกนี้เลย ได้นี้แหละ ส่วนไอ้ลูกตรงเนี้ยติ่งตรงเนี้ยก็อีกหนึ่งชั้นถูกไหมเลขหนึ่งก็หนึ่งชั้นก็วาดเลย เน้นนะลูกด้านด้านหน้าที่ไม่มีใครบังก่อนอย่างเงี้ย แล้วสองอันนี้ก็คือขึ้นไปสองชั้น ถ้าขึ้นไปสองชั้นไอ้ตรงนี้ชั้นหนึ่งมันไม่เห็นอยู่แล้วชั้นหน้าไม่เห็นมันก็เห็นชั้นบนอันนี้เลย นี่ไง นี่เป็นสองชั้นแล้ว นี่อีกสองชั้นก็คือต้องต้องสูงเท่ากับเนี่ย ก็ขึ้นไปแบบนี้ นี่โอเคเรียบร้อย นะ เริ่มต้นจากฐานก่อนทดบางๆทดบางๆแล้วเริ่มต้นจากลูกด้านหน้าสุดที่ไม่มีใครบังตรงเนี้ย แล้วก็ไล่ไปทางเนี้ยตรงเนี้ยไอ้ข้างหลังข้างหลังเนี่ยทีหลังเลย โอเคออกเก็ตนะ อ่ะโอเคถ้าเอาแบบเมื่อกี้นะ ก็คือมันจะมีตัวด้านล่างอยู่หกลูก อันนี้หนึ่ง อันนี้สอง อันนี้สามลูกก็คือสามเส้นเนี้ย ไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวมาสองเส้นตรงเนี้ยด้านด้านด้านข้างก็เป็น หนึ่ง แล้วก็ แล้วก็สอง โอเค แล้วก็ เขียนให้ครบ อาศัยจุด อืม อ่ะเดี๋ยวนี้ก็ นี่คร่าวๆนะ อ่ะโอเคได้แล้ว เรียกว่าแปะแบบแปลนที่ที่ฐานของตัวบ้านเลยเนี่ยแล้วเสร็จแล้วเราก็อย่างที่บอกให้เริ่มต้นจากมุมเนี้ย มุมเนี้ยก็คือลูกเนี้ยมันจะไม่มีใครบังเลยเริ่มต้นจากลูกที่ไม่มีใครบังเลยเนี่ย อ่ะ ก็ขึ้นไป แบบนี้ แล้วตอนทดทีแรกน่ะไม่ต้องเข้มนะเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้มเกินแล้วจะงง ด้านข้างนี้ก็อีกหนึ่งลูกก็วาดนี้เลยทีละส่วน เพราะมันไม่มีใครบังมันวาดมันวาดได้เลยเนี่ยส่วนไอ้ตัวเริ่มต้นตรงนี้ ตรงนี้คือสองลูกก็วาดทีละลูกนะ ขึ้นไปด้านด้านหน้าด้านด้านหน้าก่อนเนี่ยด้านหน้าก่อนอ่ะโอเคนี่ไงขึ้นไปสองลูกแล้วแล้วไม่มีใครบังก็ เติมข้างบนให้ครบเรียบร้อย ส่วนไอ้ตัวตรงนี้ตรงนี้ก็สองลูก ก็เอาขึ้นขึ้นมาอย่างนี้เลยแล้วก็ต่อชึบชึบชึบ แล้วเหลือสองสองตั้งเนี่ยสองตั้งเนี่ยมันจะแนวเดียวกันก็ แนวเดียวกันหมายถึงสูงเท่ากันอ่ะก็ต่ออย่างนี้เลยเรียบร้อยได้รูปแล้ว โอเคถ้าจะวาดให้มันเอ่อ
ครูวาดดูง่ายจัง
นี่ ก็มันพอมันมีหลักมันก็จะทำได้ไง แล้วก็ลงเข้มๆอีกทีหนึ่ง อืม โอเคเรียบร้อยแล้ว นะ หนึ่งเราจะวาดไอ้ตัวข้างล่างนี้ก่อน ถูกปะวาดข้างล่างนี้ก่อนเพื่ออะไรเป็นแบบแปลนบ้าน แล้วก็เราก็ วาดขึ้นสูงทีละบล็อกอะ เริ่มต้นบล็อกนี้ก่อนเพราะไม่มีใครบังแล้วก็ค่อยๆไล่ไปทางนี้ค่อยๆไล่ไปทางนี้ โอเคพอเข้าใจหลักนะ พอเข้าใจหลักอะไรอย่างนั้นอ่ะลองเลย นะ